พี่เตายังไม่ติดเลยอะ
เอานี้ไป ต่อไปนี้นะครับเราไม่ต้องพึ่งเครื่องทำควันที่มีขนาดใหญ่สเปรย์ควันหรือพลุควันอีกต่อไปเรามารู้จักเครื่องทำควัน Fog Machine รุ่น SmokeB กันนะครับ จุดเด่นของเจ้าเครื่องทำควันตัวนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องทำควันที่มีขนาดเล็กพกพาง่ายและสามารถสร้างควันได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นควันร้อนควันเย็นเป็นหมอกหรือเป็นควันไดรไอซ์ที่เกาะตามพื้นผิวของวัตถุตัวนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญก็คือควันที่ออกมาจากเจ้าเครื่องตัวนี้ไม่มีการเผาไหม้นะครับทำให้ควันที่ออกมาปลอดภัยแน่นอนและเขายังแถมน้ำยามาให้ด้วยซึ่งน้ำยาตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำยาที่ TheDigitalSTM เป็นคนจัดจำหน่ายเองนั่นหมายความว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับทีนี้มาดูของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือตัวนี้ครับผมเป็นพัดลมนะครับผมเมื่อเราเปิดแล้วเสียบไว้ด้านบนเนี่ยเราจะได้ควันที่มีลักษณะเป็นหมอกแล้วก็อยู่ได้นานในฉากนะครับอันต่อมานะครับก็คืออันนี้ครับผมฟองน้ำแล้วก็มีท่อมาให้ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อใช้แล้วนะครับมันจะได้ควันที่มีลักษณะเหมือนไดไอซ์เกาะต่ำๆตามวัตถุนะครับผมก็จะได้ควันสวยอีกแบบหนึ่งนะครับอันต่อมาก็คืออันนี้เป็นแท่งยาวๆซึ่งตัวนี้เนี่ยช่วยให้เราสามารถโฟกัสควันไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้แบบเจาะจงนะครับอันต่อมาก็คืออันนี้ครับผมเป็นข้องอนะทำให้เราสามารถพ่นควันแบบหักมุมไปยังตำแหน่งที่เข้าถึงยากได้นะครับตัวนี้อันต่อมาครับผมก็คือ USB Type C นะครับผมซึ่งเขาแถมมาให้ด้วยในกล่องนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือรีโมทคอนโทรลนั่นเองทำให้เราสามารถควบคุมเจ้าตัว SmokeB เนี่ยจากตำแหน่งไหนก็ได้ในเซตนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าการที่เรามีเครื่องทำควันที่มีขนาดเล็กพกพาง่ายและมีความสามารถที่หลากหลายอยู่ในกองหรือว่าอยู่ในสตูของเราเนี่ยทำให้เราสร้างผลงานได้ตามที่เราต้องการถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับซึ่งเครื่องทำควันตัวนี้ถือว่ามีราคาถูกกว่ารุ่นอื่นๆในท้องตลาดประมาณ 3-4 เท่าเลยนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเองจะจำหน่ายโดย TheDigitalSTM ก็ไปตำกันได้เลยนะครับ